สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าจาก For Kids วันนี้เป็นเรื่องของครูเบลนักกิจกรรมบำบัด ชื่อเรื่องว่า ความเข้าใจคือสิ่งสำคัญ การฝึกสอนเด็กหนึ่งคนให้เขาเข้าใจและช่วยเหลือตนเองได้ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะไม่ใช่เพียงแค่เด็กต้องเข้าใจสิ่งที่เราต้องการสอน แต่ผู้สอนนั้นก็ต้องเข้าใจเด็กด้วย ในบางครั้งที่ครูเบลสอน ก็มักจะมีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นมาให้ลุ้นอยู่เสมอ มีน้องอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นทางความคิด บ่อยครั้งน้องจะร้องไห้โวยวายขึ้นมาเอง หากมองในมุมของคนอื่นที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับน้อง คงนึกว่าน้องเอาแต่ใจและไม่มีเหตุผล แต่ครูเบลไม่ได้คิดแบบนั้น ขณะที่นั่งทำกิจกรรมอยู่ที่โต๊ะ น้องก็ร้องไห้โวยวายออกมา ครูเบลจึงถามหาสาเหตุ น้องตอบไม่เป็นคำ แต่พอเดาได้ว่าสาเหตุของการร้องไห้โวยวายนั้นคืออะไร ครูเบลจึงถามไปว่า หนูกลัวชิงช้าเหรอคะ น้องพยักหน้า ทำให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่น้องพยายามจะสื่อสาร แต่ด้วยข้อจำกัดทางภาษา เลยทำให้น้องแสดงออกมาโดยการร้องไห้ ครูเบลจึงจัดที่นั่งใหม่ โดยให้ที่อยู่ใหม่ไปอยู่อีกมุมหนึ่ง ซึ่งไกลจากชิงช้า น้องจึงหยุดร้องไห้ แล้วกลับมาทำงานต่อได้ เห็นไหมคะว่าจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสังเกตเห็น สามารถทำให้เราเข้าใจความต้องการของเด็กได้ดีขึ้น หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะนำเกร็ดความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้กับลูกๆที่บ้านกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ